ตอนแรกมันไปไป
แล้วก็นี้ดึงแจ็คก่อน แต่นอตตั้มตัว โซ่ มันจะมีมากอยู่แล้วลุงแต่ใช้มันใช้อย่างนี้ ไอ้นี่ไม่เบื่อไม่แต่ได้เร่งดูตรงดูละแกลูกยางเนาะ นอตสี่ตัว จับช่องกลาง ไอ้ตัวในหนังคนดูหลากออกมา ว่า เอาตรงนี้มีไอ้สุยน้อยนี่กันอยู่นะ ครับ ครับจำมาเลยไอ้มันนี่นะ เดี๋ยวน้องตัวนี้ตัวนึง ล็อกลูกยางตรงนี้ ปั๊บ นี่ก็หนัง เปลี่ยนลูกยางนี่ก่อน นี่เอาบอกมาทีเดียวเลย ปั๊บมันจะมีสายไฟอยู่นะ มันจะมีมากล็อกนะ ใส่ในข้างในตัวนี้ข้างใน ใส่ออกมา นี่มันจะมีพลัดอยู่ มันควรไม่ขึ้นนั่นแหละเนี่ย ไอ้ลูกยางนี่ไม่ต้องเลยนาเลยมันใช้ไปเลย หลายปี ผมอย่างนี้ ใช้ฐานเนี้ยที่มีบาร์กนี่เข้าใน ลองใช้ดู มันจะไปลงล็อกก็มา ถ้าไม่ลงล็อกก็มันปิดล็อกไม่ได้ ครับ ลองนี้ออก อันเนี้ยมันจะมีดอกอยู่อย่างเนี้ย เอาดอกเข้าตัวเอง นี่เลยดอกนี่ไอ้ดอกเข้าตัวเองเลยดอกที่ว่ามากๆนะถ้าเลยไม่ดอกคนเนี้ยไม่ได้ ต้องไอ้ดอกเข้าตัวเอง ใช้ไปที่ร้านเลย ดอกเข้าตัวเอง ล็อกใส่เลย นี่ก็สปอง ตรงนี้ต้องเบาๆกว่านี้นิด ครับล้างวันนี้ก็ได้ เปลี่ยนไหมละปองไม่ต้อง
มันไปอะยังอ่ะ เอ๊ะไม่รู้
สองตัว ลูกใกล้ได้
ลูกไหนซ่อย
เด้งลูกออกมาเลย มันมีลูกปืน ใส่ตาได้ก็ได้ ช่องตามันมีมากล็อกใส่กาวบิน
จริงๆสป็องมันก็เพิ่งเปลี่ยนนี่แต่ว่า
ลูกปืนให้มันนี่ เราใช้ลงไว้ในบาร์มันเลยมีบาร์อยู่เลย ไอ้ข้างหลังนี่ดีอันนี้ กดลงไปเลย ใช่นี่สปริงนี่ตรงข้างในช่องนี่ สปริง นี่อันนี้มันมีบาร์อยู่เลยกันนะเราใช้ลงบาร์ของมานี่ถ้าใช้ไม่ลงบาร์ไม่ใช่มันวิ่งง่าย ลงคลัดลงบาร์ของมา เนี่ยป่านนี้ไม่ลง จะลงมันจะลงพอดีเลย แล้วก็ตัวนี้ นี่บาลุงเลยนะนี่บาของมันเบี้ยถ้าไม่ลงบานไม่ต้องเกณฑ์กันเลยกันไม่ลง ต้องกาต้องลงบาเม็ด เช็ด
จะไม่จุดคาเป็นของแปดนาทุนขึ้น
อ่า นี่นะตัวนี้ ไปน้ำใจได้เจ็ดมันต้อง
มันแสดงว่ามันเอาเครื่องกู
แล้วผมบอกว่าเครื่อง
เครื่องมาค่ายกูมันประกอบอย่างแล้วเลยทำไมนั้น
มันสาดเครื่องนี่เราเห็นนี่อย่างนี้
เออ
นี่อะไรเลยนี่มันล็อกของ
ไอ้ยักษ์เมื่อไรนะ
ต้องนั่งไอ้ตรงนี่นั่งไม่ตรงก็อยากอยู่แบบ
อืม
นั่งไอ้ตรง ซึ่งมันมีล็อกเลยพี่ มันลงล็อกลงเดือยของมันเม็ดเนี่ย ถ้าไม่ลงไม่ต้องดันไม่ลงดันเรือไม่ลง
เวลาเราจะเช็ดเซ็นเซอร์ธาตุอัน
ไม่ต้องเช็ดนี่มีไร ไม่เจ็บลื้อนี่ไม่ใช่ก็เลยลองผมกับผมเห็นมันเช็ด นอกจากมันเป็นจริงๆก็เช็ด
อืม
แต่เสื้อผ้าต้นมาต้องเปลี่ยนเลย เซ็นเซอร์นี่ถ้าไปเช็ดนี่พอคุยข้าวไปบังนี่จะมันจะเสียต้นมาแต่มันไม่เสียไม่ต้องเช็ดเลยนี่ถ้ามันไม่เช็ดกระดาษจริงๆไง หรือไม่ก็ตอดกระเป๋ากับไรบู แต่มันไม่เช็คจริงๆแต่มันไม่เสียแต่มันไม่เสียไม่ต้องเช็ดเลยไอ้พวกเซนเซอร์นี่
อย่าเช็ดใช่ไหม 6,000 ก็กรอบอย่างแล้ว
เกลียมอย่างอู้ปัน
เหวียนในมันค่ายสักเท่าไรได้วะ
ไม่ค่อยมีนะ
มือหน้ามือได้มะวันก่อน ลานตรงฝั่งตก
ใช่อ่ะ
เออมานานมา
มาบอกใกล้
ไม่ใช่ เลิกกิจการไงถึงไงโม่ช้างเนี่ยมันมาซื้อเครื่อง600
มาตี
8,000ไม่มาตีราคาวะ
โอ้ย
600แล้ววะ
มันจะจำตัว